สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมสิพาไปพี่น้องมาเที่ยวชมตลาดนัดบ้านคำบิดอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด มีนาคมนะครับ นี่ครับ อามื้อนี้ก็สิพามายางตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับ มาเบิ่งสินค้านะครับ สินค้ามีหลายอันหลายอย่างนะครับ พ่อค้าแม่ค้ามาหลายมื้อนี้นะครับ เป็นตลาดนัด ที่มีทุกวันที่สี่แล้วก็วันที่สิบแปดของเดือนนะครับ นี่เพิ่นก็ขายแตงโมนะครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ลูกละห้าสิบบาท หกสิบบาทนะครับคุณเพิ่นพาออกแดงใจวายหุ่นน้ำแม่ค้าเพิ่นครับ นี่ครับ
แดงซะเด้อ
ทางบุญก็ เป็น มันแก้ว
ค่ะปากแดงอยู่ค่ะ
เออ เห็นแม่ค้าเพิ่นก็
มาโลดอยู่นี่ล่ะ
นั่งทาอยู่นี่ละหาลูกค้าอยู่นี่ละผู้ใดอยากได้มันแก้วไปหนึ่งก็มาเด้อนี่
ทุกวันที่สี่
มีทั้งข้าวโพด
มาโลดนี่
อืมทุกวันที่สี่แล้วก็วันที่สิบแปดนะครับเพิ่นสิมาตลอด
เดียวกันจ้า
หมักทั่วก็มีอันนี้แม่นหยังบุนี่ แนวไฟไฟบอกว่า
แนวดังไฟ
ว่าแม่นแนวเขี้ยวหมาก <laughs> ส่วนข้าวโพดต้มก็มีมีทั้งบ่ต้มก็มีนะครับเอา มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับอยู่ตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับ ทางโซนทางนี้ก็เป็นบักพริกนะครับ พริกแห้งกระเทียมนะครับ มีหลายอันหลายอย่างพี่ทั้ง หัวหอมหัวใหญ่หัวหน่อยมีเบิดนะครับนำแม่ค้าเพิ่น นั่งถ่าลูกค้าอยู่นี่ล่ะพิงเสาอยู่นี่ล่ะ <laughs> อ่ะเป็นจังไดพอได้ขายอยู่ดอกเนาะครับเนาะ เออไม่หยังอันนั้น
เป็นคุณ
เป็นคูนโอ้ของหวานผู้เฒ่าตัวนี้ส่วนมีครบเบิดพุ่นครับหมากมีผู้มีบาก สำหรับของเขียวผู้เฒ่า อ่ะมาทางนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ ลายงามๆนะครับนี่นะครับนี่สามตัวร้อยพันโอ้ย ถือแห้งนะครับนี่
มาคนไทยซื้อเลยค่ะเฮ้อคนไทยเอาไปส่งเฮ้อเลยวันนี้
แมนส่งทางออนไลน์ก็ได้เนาะ <laughs> นี่ครับ มีกางเกงขาสั้น สามตัวร้อยนี่ครับ เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับจะมีทุกวันที่สี่แล้วก็วันที่สิบแปดนะครับ ของเดือนมาโซนนี้ก็จะเป็นหมากไม้นะครับ ประเภททั้งหมากไม้นะครับบ่ว่าจะเป็นแอปเปิลหรือว่าองุ่นนะครับ นี่ครับ
มีทั้งหมักบาง
หมักฟางจิตนะครับนี่นะครับสมเขียวหวานหรือว่าหมักเกี้ยงทั้งฝั่งลาวนั่นแหละครับ นี่ครับ <laughs> โลละยี่สิบบาทครับถูกๆครับนี่ครับ สามโลห้าสิบบาทอีกต่างหากนะ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นรอรับลูกค้าอยู่นี่นะครับ มาเลือกซื้อเลือกหาได้เลย นี่ครับทั้งนี้ก็สามโลร้อยนะครับ ส่วนนั้นนี่ก็จะเป็นขนมนะครับเนาะ ผู้ใดมาตลาดหิวหิวก็มาซื้อขนมกินรองท้องไปได้นะครับนี่สาวๆเพิ่นขายขนมนี่ <laughs> รอต้อนรับลูกค้าอยู่นี่นะครับนี่ครับ ในตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับเด้อ อ่าทั้งนี้ก็
ก็ได้ขายที่เนี่ย
ข้าวจีเด้อเพิ่นใส่เป็นถุงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่ข้าวจีท่าไข่แล้วก็ขนมมีหยังก่อนนี่ขนม
กิน
อ่า
กินใส่ถั่ว
แล้วก็มีมีกะทินะครับ ทั้งนี้ก็ หมูปิ้งนะครับ ไม่ละหกบาทนะครับ อ้าวทางนี้ก็โซนปิ้งปลาหมึกนะครับมันทอด มีทุกอย่างนะครับปิ้งลูกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น หมึกย่างนะครับ กล้วยทอดมันทอดมีครบเบิ้ลนะครับนี่ทางนี้ก็จะเป็นโซนต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวของหวาน
ค่ะต้มต้มเส้นด้วย
นะครับแซ่บบ่ละแม่ค้าต้มเส้นเจ้านะ
แซ่บ
ห้วยแซ่บคือบ่เอาไว้กินเองคือเอามาขาย
เอามาขายค่ะไม่ได้กินซื้อ ให้เบอร์
เด็ดแซ่บ
มาเลยมาเลยมาซื้อ
ก็หยอกแม่ค้าบ่หยอกแม่ค้า
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่ครับ ผักหวานมันก็มีนะครับแซ่บๆนะครับของหวานก็ได้ตัวละ
อ่าของหวานก็มีผักหวานก็มี
ต้มข้าวต้มเส้นมีเบิดนะครับอยู่นี่ละหน้าร้านขายโทรศัพท์นี่ละ ผัดเส้นนะครับใส่กุ้งนะครับ
ใช่ค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า
ครับ แซ่บๆอร่อยผมเคยซื้อกินแล้วครับแซ่บอยู่ครับ ห่อละยี่สิบบาทครับบ่แพงครับนี่ครับ มาทางนี้ก็จะเป็นผักหวานเป็นเห็ดบดนะครับ ไข่มดแดงก็มีได้อาหารของสูงผู้ใดมักอาหารประเภทของสูงก็ได้นะครับนี่ครับ ไข่มดแดง นี่ หรือว่าจะเป็นหนังเข้มต้มแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้ อาหารประเภทสายการบินนะครับแมงจีซ่อน <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับเนื้อสดๆนะครับโลละสองร้อยเองครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจอยากซื้อเมื่อไว้ตากแดดแดดเดียวหรือว่าหลายแดดก็ได้นะครับ ครับ
สายไหมสว่างครับ
อ่าทางนี้ครับ เออทางนี้ก็ไอ้ยังกับโรตีสายไหมนะครับเนาะชาววังนี่ครับนี่ นี่เด้อนี่เด้อผู้ใดมาตลาดน้ำคำบิดก็อย่าลืม แวะซื้อแวะ
เพจเพจได้จ้ะ
ชมน้ำเพิ่นได้นะครับ
เพจได้เนาะ
คน คนล่าฝัน ชาแนล ครับ อ่ายังเข้าไปเบิ่งเด้อ อ้าวนี่แหละครับ
ลูกลูกเฮ็ดเองทุกอย่างเลยนะครับ
ครับเพิ่นเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างว่าซั่นเพิ่นว่าครับมีหลายอันหลายอย่างนะครับของกินก็มีนะครับเด้อ กระเพาะปลา <laughs> ราดหน้ากระเพาะปลานะครับมีเบิดนะครับราคาสามสิบบาทนะครับ นี่ครับ ผู้ใดมาตลาดนัดบางคำบิดก็อย่าลืม เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับหรือสแกนจ่ายก็ได้ผลครับมีฮอต บาร์โค้ดให้สแกนจ่ายนะครับ <laughs> ทั้งนี้ก็จะเป็น แผนกผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงบัก ส้มเขียวหวานหรือว่ามะเกี้ยง ประเทศลาวเฮานั่นแหละครับ ทั้งนี้ก็จะเป็นสินค้าพวก gift shop นะครับ นี่ให้เลือกซื้อเลือกชมหลายๆอย่างนะครับหาได้นะครับทั้งกระเป๋านะครับมีทุกอย่างนะครับหอยลาบซาบอยู่นะครับ บ่พลาดครับมาตลาด หรืออยากได้พัดลมไปเป่าเย็นๆกันเลยนะครับนี่ครับพัดลมมือสอง ทั้งนี้ก็จะเป็นโซนหนังสือนะครับ หนังสือกอไก่ขัดไทยภาษาอังกฤษยังมีครบนะครับนี่ครับ
ช่องไหนวะนะไอทีวีป่ะ
คนล่าฝัน ชาแนล
โอ้ล่าฝันชาแนล
นะครับนี่ครับ
ของเล่นต่างๆได้ร้านนี้
นี่ของเล่นเด็กน้อยครับ นี่นี่นี่ครับ
ลาดตัวเลขมาแทงด้วย
ตัวเลขบ่ เออเดี๋ยว <laughs> ทางนี้มักเลขบ่
ไหนล่ะลงยูทูบ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
กดเข้าไป
สิพยายามถ้ามีเดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง
ของเล่นครบวงจรอยู่นี่
ครับอยู่นี่ของเล่นครบวงจรเพิ่นว่ามีทุกอย่างของเล่นเด็กน้อย มาเลือกซื้อเลือกหาให้ลูกเขาไปเล่นไปใส่กันนะครับเด้อ นี่ครับเพิ่นมาทุกนัดนะครับตลาดนัดบ้านคำบิดทุกวันที่สี่แล้วก็วันที่สิบแปดของเดือนนะครับ เพราะว่าจะเป็นแมสหรือว่าจะเป็นถุงเท้านะครับ นี่ครับ ยากันยุงก็มีนะครับ เข้ามาทางนี้ก็ เครื่องใส่เครื่องสอยมีหลายอันหลายอย่างนะครับนี่ครับ เพื่อน มีถุงเท้ามี โจกมีกล้วยมีหยังมีครบเบิดนะครับเข้ามาร้านนี้บ่ว่าบ่พลาดนะครับอยากได้อิหยังของใส่อยู่ในครัวเรือนมี กล้วยบวงควงจอง <laughs> มีครบเบิดนะครับ เพื่อขันตักน้ำ
มาจากช่องไหนเนาะครับ
คนล่าฝัน ชาแนล ครับ คนน่ะอุปกรณ์การซ่อมนะครับประเภทสร้างนะครับสนใจจะได้อุปกรณ์เครื่องมือการซ่อมก็ มาได้นะครับนี่ครับ นี่ ส่วนมีเบิดไขควงไขเคียงมีเบิดนะครับกุญแจ แนวตัดเหล็กตะไบตัดเหล็ก ลังกุญแจมีครบนะครับ หาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับอยู่ที่ ตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับเพิ่นสิมาทุก วันที่สี่แล้วก็วันที่สิบแปดของเดือนนะครับเพิ่นสิมาตลอดนะครับนี่ ของใส่ของสอยมีครบเบิดนะครับ อ่าทั้งนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับ จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับมีครบเบิดนะครับโคมไฟ สำหรับใส่ ใส่กรีดยางหรือว่าสีก้าน เหยียดก้านเมื่อกี้นู่นอย่างใดเบิดนะครับนี่ครับ โซนนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้ามีทุกรุ่นทุกแบบนะครับนี่ครับ รองเท้าเบาๆใส่เล่นนะครับ นะครับ ก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับนี่ครับ รองเท้ามีหลายขนาดนะครับมีของเด็กน้อยของผู้ใหญ่มีครบเบิดนะครับ รองเท้าเด็กน้อยก็มีนะครับรองเท้าผู้ใหญ่มีครบเบิดนะครับโซนนี้ก็จะเป็นปลาแดกนะครับคุณนะนี่จะ ตอนงามๆหอมกินหอม เป็นตาแซ่บเอาเหลือ <laughs> นี่ ถุงละสี่สิบห้าสี่สิบห้านะครับถุงละ บ่ว่าจะเป็นสมไข่ปลาสมขี้ปลาก็มีนะครับนี่ครับ โซนทั้งปลาแดกเขียงเด้อ <laughs> เขียงเขียงเขียงนี่ครับมีหลายขนาดนะครับ <laughs> พ่อค้าขายเขียงไปตลอดนะครับ สุกไป ไอ้ซื้อแล้ว ยกไปไว้พอจะสุกไปใส่ให้รถให้ก็ได้มันบอกพ่อค้า นี่ครับ ขายเขียงนะครับอันนี้ทั้งนี้ ทางนี้ขายรองเท้าเด็กน้อยผู้ใหญ่มีครบเบิดนะครับ
มีครบหัวหน้ามีหลายหลายอย่างอยู่เจ้ามาจากเพจทั้งไหนล่ะ
อ่านะครับ หลายอย่างเนาะเนี่ย ช่องคนล่าฝัน ชาแนล เด้อ
โอ้ครับครับจะได้กดติดตามเลย
จังเขาไปเบิ่งเด้อสิเห็นรูปเจ้าเลย
ครับครับคนล่าฝันชาแนลเนาะ
<laughs> นี่ครับ ครับผม นี่ครับเพิ่นขาย
พ่อค้าความผมสิเลยหัวหน้าเอ้ยตากแดดแมวๆเลย
ครับ อยู่ตลาดนัดบ้านคำบิดครับเพิ่นมาทุกนัดครับ ผ่านไปผ่านมากับแวะเพิ่นเนี่ยเด้อนี่ครับรองเท้าเพิ่นมีหลายนะครับมีหลายราคานี่ครับหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ ครับผม ครับผมนี่ครับ รองเท้ามันมีแต่คู่งามๆนะครับนี่ครับ เอากลับไปเลือกซื้อได้เลยผู้สาว <laughs> นี่ครับมีหลายขนาดนะครับ รองเท้า มีถุงเท้าก็มีครับนี่ครับร้านเพิ่น ทางนี้ก็จะเป็นประเภท พวก เครื่องใส่ของ ผู้หญิงนะครับบ่ว่าจะเป็นความเรื่องความสวยความงามนะครับก็อย่าลืมแวะร้านนี้นะครับ มีครบเบิดนะครับ <laughs> มี กิบปักผมนะครับ สีเล็บผมมีครบเบิดนะครับเครื่องแต่งหน้าสอเขียนคิ้วเขียนตามีเบิดนะครับ <laughs> นี่ครับ
สแตมครับ
ร้านนี้ก็ ทุกอย่างยี่สิบบาท <laughs> ก็อย่าลืมแวะนะครับสินค้าเพิ่นโอ้ยหลากหลายนะครับเพิ่น เพิ่นมาตลอดนะครับ ทุกวันที่สี่และกับวันที่สิบแปดของเดือนนะครับ นี่ครับ สินค้าเพิ่นมีหลายเลยครับคุณนะ มีทั้งหอดปูมาปูสร้างปูทะเลมีเบิดนะครับอยู่นี่ครับนี่ครับบ่ว่าจะเป็นหมึก หรือว่าจะเป็นกุ้งนะครับ หมึกกุ้งปู จานละร้อยบาทครับนี่ครับพ่อซื้อในเพิ่นนะครับ อ่าอยู่ตลาดนัดบ้านคำบิดนี่นะครับนี่พ่อค้านั่งกอดเสาถ่าย <laughs> ทั้งบีก็สิ บักขามหวานมาแต่เพชรบูรณ์ <laughs> นี่ครับโลละห้าสิบบาทเอ้ยบ่แม่นครึ่งโลห้าสิบบาท <laughs> อันนี้ครึ่งโลสามสิบบาทนะครับนี่ครับใครอยากได้มะขามหวานกับมาได้นะครับนี่ครับ ของเอเล่นี่ละ <laughs> สายทั้งมักเลี้ยงนะครับเด้อนี่ครับ บ่ว่าจะเป็นนกนะครับ หรือว่าจะเป็นหนูตะเภาก็มีนะครับ อืมกระต่ายก็ได้นะครับสำหรับผู้ใดมักอยากเอาไปเลี้ยงนะครับอยากได้ของเลี้ยง พ่นห้องแงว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 อยู่พ่นหมาน้อยครับพ่น <laughs> นี่ครับ น่ารักขนาด ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงมา ชมมาเลือกเบิ่งเลือกชมได้นะครับนี่นี่แหละครับอยู่หน้าโรงเรียนนี่ละ หรือว่าจะเป็น
แพงเลยแวกแวก
ปลานะครับปลากัดก็มีนะครับ นี่ว่าจะเป็นปลากัด สีเขียวสีแดงมีเบิดนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับว่าจะเป็นเคสใส่โทรศัพท์นะครับ หรือว่าจะเป็นสายชาร์จหูฟังนะครับมีครบเบิดนะครับนี่ครับโซนทางนี้นะครับ
โอเคบ๊ายบายนะครับ นะครับก็ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะติดนะครับเข้าของเข้าบ้านก็มีแล้วเนาะ
ติดฟิล์มกระจกให้พร้อมนะครับ อ่านี่ครับอยู่ ร้านมันก็ตั้งอยู่ข้างทางนี่แหละถนนสายคำบิดไปสามหมอนี่แหละครับ นี่ครับ วิทยุเครื่องฟังบลูทูธก็ได้นะครับนี่ครับ เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับนี่ครับ
ดูซ้ายดูขวากันให้ดีเด้
นี่ก็จะเป็นสาย บอนนะครับผู้ใดมักทั้งปลูกบอนก็ มาเบิ่งมาชมได้นะครับที่ร้านนี้นะครับ
เชื่อ อ่ามัวจะเดินดูโทรศัพท์ระวังเดินชนรถชนอะไรด้วยนะลูก
บอนสีบอนหลายสีมีครบบัดนะครับ ต้นละยี่สิบต้นละสามสิบห้านะครับส่วน
แซวแซว
โปยเซียนก็มีนะครับ อันนี้ก็ส้นพันไม้นะครับ บอกว่าสิเป็นต้นหมากม่วง ต้นมะกรูดต้นมะนาวนะครับมีเบิดนะครับนี่ครับ ผู้ใดมักทั้งปลูกนะครับทั้ง เครื่องหัวเครื่องสวนนะครับ
อ่ะ ฝั่งแดนสากลมั้ง
ปลูกมักปลูกมักฝังนะครับ
เชื่อ
สายเกษตรกรนะครับบอกจะเป็นต้นลำไยนะครับมีครบเบิดนะครับ นี่ครับต้น ลำไยต้น หมากปางบ่เนี่ยต้นหมากปางชิดบ่เนี่ย มะยงชิดเนาะ
ตอนนี้ก็
นี่แหละครับพ่อค้าเพิ่นนั่งงำตามฐานนี่แล้วผู้ใดมากอ่ะ
ที่นี่ก็ มา
อยากได้แนวปลูกกับแวะเข้ามาได้ครับนี่ครับอยู่โฮม
ไลฟ์ นะครับมาไลฟ์ข่าว
ไม่นี่แหละครับที่ตลาดนัดบ้านคำบิดนี่ครับ
นะครับมาไลฟ์สดข่าวนะครับผู้ค้าแม่ข่าวนะครับ
อันนี้จะเป็นต้นทุเรียนแม่นบ่
เรียนครับผม
นี่ครับต้นทุเรียนครับ
เชื่อ
มีทั้งหมอนเงินหมอนทองมีครบเบิดนะครับทุเรียนเพิ่น
มันอยู่คนเดียวนี่แหละ
<laughs> มักแบบใดนะครับ
อาคุณพ่อรถพ่อเสร็จแล้ว
<laughs> นี่ครับนี่พ่อค้าเพิ่นใจดีกันแล้วกัน
แต่ว่า ว่าใจดีใจดีครับใจดี
ครับผม มาคุยมาต่อรองกันบันไดครับต้นกุหลาบนะครับ
ครับครับครับ
นี่ครับไปปลูกไว้หน้าบ้านสวยๆงามๆเออหรือว่าจะ
มีหลาย ผักหวานป่า อันนี้ต้มต้มแซ่บ
อันนี้เอาไปต้มใส่ไก่นะครับผู้ใดก็เพื่อที่หูจักบอกนี่
เออต้มแซ่บ อันนี้พริกไทยครับ
<laughs> เออนี่พริกไทยนะครับนี่
เออแล้วก็มีเงาะโรงเรียนครับ
นี่ครับเพิ่น ก็กล้าไปให้เรียบร้อยแล้วครับเวทปลูกพร้อม
เออปลูกได้เลย
พร้อมได้กินเลยนะครับนี่ ผมเคยซื้อไปแล้วปลูกปีหนึ่งสองปีก็ได้กินหมากแล้วครับ
ครับ
นี่ครับ
เออลำไย
หลายอย่างนะครับ ลำไยนะครับ ลำไยอีดออีแดมีเบิดนะครับมายงชิดนะครับ
เออมากลิ้นจี
ส่วนครับลินจี จันพันจักรพรรดินะครับ นี่นะครับ ประเภทสายปลูกนะครับ
เออมะเขือมาก
มี บักเขือบักแข้งมีเบิดนะครับ
เพชร มีทุกอย่าง
<laughs> พวกน่ะมีต้นบักพริกมังมาด
ครับ
มีครบเบิดนะครับ บ่มีแต่ต้นย่างนั่นแหละเพิ่นบ่ได้เอามาขาย
นี่ของแปลกครับนี่นี่ของแปลกผักกระเดาดำด้วย
<laughs> นี่ ผักกระเดาดำนี่ครับผักกระเดาดำมาสั่น
เอออันเนี้ยเอออันนี้ธรรมดา
อันนี้ธรรมดา
ตอนนี้แค่นาค่ะแค่นา
อะไร หยังก่อนนะ
โอ้มะขามเทศก็เป็นลูกแล้วก็เป็นดอก
มะขามเทศ
ว่าต้นมะขามเทศได้ไปปลูกปีเดียวก็ได้กินหมากแล้วครับ <laughs> นี่ครับ มาหาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับนี่ครับ ประเภทเครื่องปลูกของฝังนะครับนี่ครับบางม่วงมีหลายท่านนะครับ ส่วนนั่นนี่ก็จะเป็นกระเป๋านะครับนี่ครับ พวก เกี่ยวกับของสวยของงามผู้หญิงนะครับเพราะว่าจะเป็น แนวนี้ผม เขาเอิ้นหยังก็ละอันนี้ลืมแล้วล่ะ
ครับผมครับ
แนวคาดผมเนาะ นี่ครับ ตุ่มหู อ่าส่วนกระเป๋าลายๆงามๆมีครบเบิดมาแล้วครับเนี่ยที่ร้านพ่อค้าเพิ่น นั่งจองเสาถ่าที่นี่ <laughs> เออมาฝ่ามาสื่อซอยเพิ่นเนี่ยเพิ่นยังฮ้อนว่าซั่นเพิ่นจะกลับบ้านแล้วนี่ <laughs> นี่ครับกระเป๋าลายงามครับ ลายมีลายอย่างมีเบิดนะครับหัวโคม กระเป๋าใส่เงินแว่นตาขยายแว่นกันแดดมีครบเบิดนะครับนี่ครับกระเป๋าสวยๆงามๆนะครับ นี่ครับว่าจะเป็นเข็มขัดนะครับ อ่า ทั้งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าประเภท ลายพรางทหารนะครับผู้ใดมักใส่ชุดลายๆนะครับก็ เข้ามาเลือกซื้อเลือกส้มเลยนะครับอยู่ร้านนี้นะครับ มีครบเบิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นเสื้อลายทหารนะครับ กางเกงลายทหารลายพรางมีครบเบิดนะครับ หนังครับหนังหนัง ภาพยนตร์โค <laughs> หนังงัวหรือหนังควาย
นางควายนางควาย
แซ่บบ่
แซ่บ
ห้วยแซ่บคือเอามาขายคือบ่ไปกินเองวะ
เอาบ่บ่กินบ่เบิด
<laughs> กินบ่เบิดบ่
น้ำ
<laughs> ว่าหยอกว่าหยอกแม่ค้า หนังควายรับรองว่าแซ่บครับนี่ครับ
จ้า มาแล้วค่ะนางควาย
เอ่อบ่มีแนวกินกับดังไฟขึ้นแล้วถิ่มกองไฟข้าวเดียวก็ได้กินครับนี่ครับหนังเข้มครั้งนี้ก็
จ้า น้ำส้มจ้า
น้ำส้มเด้อจอกละห้าบาทห้าบาทนะครับเพิ่นแม่ค้าเพิ่น
จ้า
นั่งคอยบริการอยู่นี่ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ <laughs> นี่ครับ ต้มข้าวเปียกมีอาหารกล่องสำเร็จรูปมีนะครับ ข้าวมันไก่ นี่ครับ ผู้ใดมาตลาดนัดหิวข้าวแห้งก็จะลืมแวะร้านนี้เด้อครับเด้อนี่อยู่นี่ละอยู่มุมๆนี่ละ อ่าทางเข้ามาจาก ทางที่เขาไปโรงเรียนนี่แหละครับแถวต้นสักนี่ละ มีอาหารไว้เตรียม พร้อมนะครับผู้ใดหิวก็ซื้อไปผู้ละกล่องสองกล่อง <laughs> กินนำทางก็ได้หรือสิกินอยู่นี่ก็ได้นะครับมีครบเบิดนะครับนี่ครับ ทั้งนี้ข้าวเมานะครับ มีทั้งคุกแล้วบ่ทั้งคุกก็มีนะครับ ขายถุงเท่าไหร่ละแม่ค้า
เจ้าบาทจ้า
โอ้ถุงละเก้าบาทนะครับข้าวเมา มีคุกใส่น้ำตาลใส่มะพร้าวไปแล้วก็มี เออ นี่
แล้วจะเอาบ่ข้าวเสียบ
ทั้งพี่มักปลูกมักฝังกับทั้งพี่เด้อ
อ่า
แม่ค้านั่งขากล้วยแหนงถ่ายอยู่พี่ครับ <laughs> พาลูกค้ามาเด้อนี่เพิ่นยังฮ้อนนี่
เออขอบคุณหลาย
มา <laughs> นี่ครับมีทั้งกระเทียมมีทั้งผักบัวนะครับหัวผักบัวนะครับ
ๆเออเออ
ผักเป็นซองมีหลายอันหลายอย่างนะครับพุ่นที่ยังนั่นน่ะ
ขอบคุณหลายๆเออกำลังงามเนาะ
เห็ดหูหนูหูหนามีเบิดนะครับพุ่น กำลังงามพุ่นไปแกงใส่หน่อไม้แกงใส่จุจีโอ้ยคักแท้ใส่ผักหวานเพราะ
จ้า
ฟอยเด้อฟอยเด้อทั้งนี้ครับฟอยไม่กวดฟอย ผู้ใดยังบ่มีฟอยกวดเฮือนไม่กวด นี่ มานะครับ บ่ว่าจะเป็นคกสากมีนะครับติบเขา นี่ครับติบงามๆน่ารักน่ารักไปใส่บาตรยามมื้อเช้านะครับนี่กระตาหอยศอก ไปหาเก็บเห็ดนะครับ บ่ว่าจะเป็นหวดหนึ่งเขานะครับมีครบเบิดนะครับอยู่นี่นะครับ นี่ครับ คนกระโลงใส่ข้อข้วยก็มี <laughs> นี่ครับติบเขาน้อยงามๆนะครับ นี่ครับ
เขามาเบิ้งนี่ล่ะ
ติบเขา มารับรองบ่ผิดหวังครับอยู่ตลาดบ้านคำบิดนี่ครับเพิ่นมาทุกนัดเนาะครับ มื้ออื่นสว่างบ่ มื้ออื่นไปตามไปเด้อผู้ใดบ่ซื้อบ่ทันก็ตามเพิ่นไปสว่างเพิ่นว่ามื้ออื่นอ่าอยู่อำเภอสว่างอ่าเพิ่นมีเพิ่นลงทุกมื้อครับบ่มีมื้อว่างดอก ตลาดนัดมีทุกมื้อครับ ถ้า สนใจสินค้าเพิ่นก็ตามไปครับมื้ออื่นเพิ่นลงอยู่สว่างเออ นี่ครับของนะครับ กระด้ง มีทั้งฟัดเข่ามีทั้งซอยเข่านะครับ ของใส่ปลามีครบเบิดนะครับ โซนทั้งนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าเด็กน้อยผู้ใหญ่มีครบเบิดนะครับนี่ครับ
อันนี้แล้วมันทนหลาสุดยอดทนหลา
นี่ นี่ครับ
ของสุโขทัยลูกหลาหกสี
มีเสื้อผ้าหลายแบบหลายขนาดนะครับ ทรงงามๆนะครับนี่ครับ เสื้อผ้าหลายนะครับร้านนี้ก็ได้ผู้ใดสนใจจะได้เสื้อผ้าก็ เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับอยู่ร้านนี้นะครับ นี่ครับ ชุดเด็กหน่อยนะครับน่ารักน่ารักชุดลายๆนะครับ
โอ้มันแกล้งตัวนั้น
ล้านล้านแกล้งกัน
เหยียบตัวเฮียตัวนั้น
มีหลายอย่างนะครับกางเกงยงกางเกงยีนมีครบเบิดนะครับร้านนี้ก็ นี่ครับ
ไปมาติดผิดตัวนี้
กางเกงวอร์มนะครับได้นะครับ บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับมีครบเบิดนะครับนี่ครับ นี่ครับ เสื้อลายผ้าแพร ลายเป็น เป็นว่าเสื้อลายหมา <laughs> นี่ครับลายงามๆนะครับ นี่เสื้อมอห้อม ลายมอห้อมก็มีนะครับ มีหลาย นะครับร้านนี้ก็ได้คุณเสื้อผ้า สายปลูกนะครับสายปลูก สายเกษตรกรทั้งนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นผัก หอมป้อมนะครับนี่หลายผักหลายอย่างนะครับผักชี นี่ครับผักกาดดอกผักกาดห่อ หมักถั่วมีครบเบิดนะครับ ทั้งใดที่เป็นสายเกษตรกรต้องมาทั้งนี้นะครับโซนทั้งนี้นะครับนี่ครับ
จ้าแจกพร้อมด้วยจ้า
แจก <laughs> แจกพร้อมซื้อหลายแจมแหลกแจกสะบัดเพิ่นว่าแม่ค้าเพิ่นว่านี่ครับ เพิ่นมาทุกนัดนะครับอยู่ตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับทุกวันที่สี่แล้วก็วันที่สิบแปดของเดือนนะครับมา เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับผักเพิ่นหลายอีหลีนะครับพุ่นนะยาวเหยียดเลยพุ่นตั้งแต่พุ่นฮอดพี่นะ มีแต่ผักนะครับผู้ใดมักปลูกมักฝัง
เกษตรจ้า
มาได้เลยครับนี่ข้างในโรงเรียนนี่แหละครับ โซนนี้ก็สิเป็นแว่นตานะครับ มีทุกรุ่นทุกแบบทุกขนาดหลายราคานะครับให้เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ มีทั้งแว่นขยายแว่นกันแดดนะครับ นี่ครับสวยๆงามๆนะครับเด้อพ่อค้าเพิ่นนั่งยิ้มเป็นเปื่อยอยู่นี่แหละครับรอ
วางจ้ะ
ลูกค้าอยู่นี่ครับ ฝ่ากมาหาซื้อเด้อ
มาเด้อลูกค้าเด้อว้าวมาซื้อมาหาด้วยกันเด้อ
ฝ่ากมาซื้อเด้อเพิ่นแห้งฮ้อนล่ะนี่ว่าซั่น <laughs> อากาศก็แห้งฮ้อนนี่ สินค้าเพิ่นมีแต่แนวงามๆนะครับ นี่ครับ ราคาถูกๆครับนี่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแว่นกันแดดนี่ครับ นี่เก้าสิบเก้าบาทก็มีนะครับ นี่มีหอนห้าสิบบาทพุ่น ทั้งนี้เป็นหวานนะครับเว้ยเป็นหวานเป็น ยาหากไหมนะครับ ยาแก้มดลูกตกขาวหรือว่ายาแก้ขับเลือดครับประจำเดือนมีครบหมดนะครับยาลด ไขมัน แก้กินพิษนะครับพี่ครับ ประเภทยาต้มนะครับ ยาแก้โรคกระเพาะลำไส้ แก้ปวดประดงเส้นประดงเอ็นมีครบหมดนะครับนี่ครับ แม่ค้าเพิ่น นั่งถ่าอยู่นี่นะครับ เพิ่นยังห่อนฟ้าวมาซื้อซอยเพิ่นเนี่ยครับ <laughs> เป็นได้แม่ค้าขายดีบ่ เออคุณน่ะ หวานชักมาดูเล่าหัวห้าว ที่ยังนี่นะครับคุณ หัวหนึ่งนี่ต้มกินอยู่ปีหนึ่งกับบ่เบิดครับ <laughs> นี่ครับ พูดนี่ครับ ยามีหลายอย่างนะครับประเภทยาหางไม้นะครับ ส่วนร้านนี้ก็ สวยๆงามๆแหวน แหวนทอง <laughs> แหวนประดับมีครบบัดตุ่มหูนะครับ นี่ครับ เพราะว่าจะเป็นสร้อยนะครับเป็นแหวน นะครับ มีทั้งพระเลี่ยมทองนะครับ มีหลายอย่างกล้องแขนนะครับ ทั้งนี้ก็สิเป็นขนมนะครับของกินเล่นสำหรับเด็กหน่อยแน่ผู้ใหญ่แน่นะครับ <laughs> ขนมของหวานนะครับนี่ครับสำหรับเด็กหน่อยซื้อกินเล่นผู้ใหญ่ก็กินได้นะครับนี่ครับมีหลายอันหลายอย่างนะครับเป็นขนมเป็น ถุงเป็นห่อไปให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ มาทางนี้เด้อผู้ใดอยากขนม <laughs> โซนทางนี้นะครับขนมปิ๊บ เอ่อเพิ่นก็ห่อไปให้แล้ว ขายเป็นขีดก็ขายนะครับขีดเท่าไหร่แล้วไหมค่ะ
โลละร้อยยี่สิบค่ะ
โลละ ร้อยยี่สิบเออ
ค่ะ
นะครับผู้ใดอยากขนมเป็น
เอาเท่าไหร่ก็ได
ปิ๊บ้เอาเท่าใดก็ได้เพิ่นขายเบิดแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปพุ่นละ
นี่แต่ว่าไลฟ์สดให้
อ่าครับผม เป็นไดขายดีอยู่บ่แม่ค้า
ก็ได้ขายอยู่ค่ะ
พอได้ขายอยู่เนาะมาแต่บ้านใดเนาะ
มาแต่ตะเนิ่งจ้ะ
ออกมาแต่ตันเนื่องโอ้บ่ไกลนั่นใกล้ๆนี่
ค่ะ ค่ะ
นี่เด้อครับเด้อสำหรับอุปกรณ์เครื่อง ชั้นในนะครับชุดชั้นในนะครับมีทั้งของผู้หญิงผู้ชายนะครับของเด็กน้อยของผู้ใหญ่มีเบิดนะครับ นี่ครับมาได้เลยครับคุณบ่ว่าจะเป็น เสื้อชั้นในนะครับแม่ค้าเพิ่นก็ค่อยต้อนรับอยู่นี่ล่ะยิ้มไปเปื่อยอยู่นี่ล่ะ <laughs> นี่ทั้งนี้ก็ มีนะครับมีหลากหลายนะครับสินค้าเกี่ยวกับของใส่ผู้หญิงนะครับนี่ครับ นี่ครับ เสื้อผ้ามือสองราคาถูกๆนะครับอยู่ในตลาดนัดบางคำบิดนะครับนี่ครับ มีหอดตัวละยี่สิบบาทนะครับ จะได้ มักประเภทเสื้อผ้ามือสองนะครับ มี ให้เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับนี่ครับ เข้ามาร้านนี้มีเยอะแยะนะครับ ลูกค้าก็กำลังเลือกกำลังล่องเสื้อผ้าอยู่ครับนี่ลูกค้า <laughs> ได้แล้ววะ
ยังยัง
เอาหาเบิ้งนั่น คักอยู่ดอกพอดีอยู่ดอกนั่น เอาเลยนี่ หลายแต่หุ่นมีให้เลือกหลายแท้ ทั้งนี้ก็จะเป็นผ้า มุ้งกระท่อมมุ้งหลังคา เถียงหน้าหน่อยก็ได้นะครับนะครับทั้งนี้เด้อนี่ครับแม่ค้าเพิ่นค่อยให้บริการเนี่ยยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นี่ครับ <laughs> ก็อย่าลืมมาใส่บริการเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับเอาไปปูพื้น ปูนั่งกินเหล้าปูนั่งเล่นปูนอนเล่นกันได้นะครับนี่ครับ ผ้าผืนใหญ่ผืนน้อยมีครบเบิดนะครับผืนสี่คูณสี่ สามคูณสามมีเบิดนะครับ ราคาถูกๆนะครับมีหลายอันหลายอย่างครับเครื่องใส่พลาสติกก็มีนะครับนี่ครับ ประเภทถังหรือว่าจะเป็น ตะกร้านะครับนี่ให้เลือกซื้อนะครับ นี่ครับ อยู่ในตลาดนัดบางคำบิดเท่านี้อ้าวมาไหนเนี่ยฮะไปเนี่ย ฮะ ไปอะไร ถ้วยบวงพวงจองหม้อแหกแตกโผมีครบเบิดนะครับ <laughs> ที่ร้านนี้นะครับ สนใจอยากได้ก็มาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับอยู่นี่ครับ อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละตลาดนัดบ้านคำบิดนะครับ ทุกวันที่สี่แล้วกับวันที่สิบแปดของเดือนนะครับนี่ครับ สินค้าเป็นหลายอันหลายอย่างนะครับร้านนี้ นี่ครับมีทุกอย่างให้เลือกซื้อเลือกชมได้นะครับเป็นได้แม่ค้าขายดีบ่มื้อนี้
จ้า
พอได้ขายอยู่เนาะครับผมมาแต่ไสเนาะ
มาต่อไก่อยู่มานอนพุ่นละ
มาแต่ว่านอนเนาะนะครับ เอามื้ออื่นก็ไปต่ออีกเนาะ ต่อสว่าง <laughs> ทางนี้ก็เครื่องใส่ ภายในเฮือนเนาหลายอันหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นแปรง แนวขูด มะพร้าวนี่นะครับ แนวขีบทานเล็กขีบทาน เอ่อบ่ว่าเป็นถ้วยบวงควงจองนะครับ <laughs> ทัพพี ไม้จิ้มฟันมีครบเบิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นช้อนเป็นทานนะครับ มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับร้านนี้ นี่ครับ นี่ เป็นขายหมวกนะครับนะผู้ใดสนใจจะได้หมวกก็มาได้นะครับนี่ครับร้าน อ่าคนหน้าตาหล่อๆนี่ล่ะพ่อค้าก็ได้ใจดีอีกต่างหากนะครับอ่าเว้าถือใจ ลดแลกแจกแถม <laughs> นี่ครับ ร้านเพิ่นหมวกมีแต่ใบงามๆนะครับราคาเป็นกันเองนะครับ อยู่ในตลาดนัดบ้านคำบิดนี่แหละครับ ทุกวันที่สี่แล้วก็วันที่สิบแปดของเดือนนะครับเด้อ ผู้ใดมาตลาดนัดอยากได้หมวกก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับอยู่ร้านเพิ่นนี่แหละครับ ขายดีบ่เนาะพ่อค้ามื้อนี้ ขายอยู่เนาะ
ครับผม
ครับผมมาแต่ไสหือ
สกลเท่านี้ครับ
คนท่านเนาะเอาโอเคครับเอาให้สุขๆมันๆกำลังใจให้